เริ่ม
ไหนกินอึ่งยังไง
กินอึ่งยังไง กินอึ่งยังไง
กินอึ่งยังไง กินอึ่งอ่างยังไงลูก
เมื่อคืนตาได้อึ่งอ่างมานะครับ ต้มไปแล้วหม้อหนึ่ง ว้าว น่ากินจังเลย
ต้มซอมบี้
น่ากินจังเลย
กินอึ่งกินอึ่ง
คิดอึ่งยังไง โอ้ ลมเย็นเย็นลมวอย
Mission Impossible ไปเลยลูก
ลมวอยวอย ข้าวโพดก็ล้มนะครับ อ่า แก้วมังกรกำลังจะได้กินรุ่นรุ่นที่ อ่า รุ่นที่เท่าไหร่วะ
สาม
เออ รุ่นที่สาม แล้วก็บักฟักก็รุ่นที่สองนะครับ บักฟักยายเงี่ยม ไปแย่งกัน ยิ้ม สมายเอาคุยหนังยัง <laughs> ธรรมดาโลกไม่จำจะได้ กระโดด